สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ถ้าเป็นตัวเด่นเนี่ยมาทั้งสามรอบนะครับพี่ๆตัวเด่นนี้มาทั้งสามรอบส่วนสายรูดสายรูดนั้นมาหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ตัวเจาะมาหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆนะครับ ลาวสามัคคีให้สามกับเจ็ดนะครับรูดสาม สามไม่มานะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดสี่นะครับก็ให้เจ็ดสาม เจ็ดห้าเนาะออกเจ็ดสี่ซะงั้นนะครับ ข้ามไปนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip ให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกศูนย์ สอง เก้า กับสี่ศูนย์นะครับก็หกไม่มาเนาะใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ สี่ สี่ศูนย์นะครับก็มาในตัวเจาะเนาะ ส่วนลาว vip ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดศูนย์นะครับอันนี้ก็เสียดายที่เจาะไม่โดนเลยนะครับใครรูดที่เจ็ด เข้าไปที่เจ็ดศูนย์ ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะตัวเจาะไม่มานะครับแต่ว่าตัวเด่นตัววิ่งรูดนั้นมาอยู่ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับนะครับรอบแรกของเราวันนี้ผมได้เลขสามกับเลขเก้า ให้รูดไปที่เก้านะครับ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะครับสามตัวสามเก้าเจ็ดนะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ vip ให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้านะครับสามตัว แปดสี่สอง นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว vip ลาว vip ได้เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสาม สามลาวในรอบดึกเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ขอให้พี่สมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ